สวัสดีครับ วันนี้มา ป้อนลูกนกกันนะครับ สิบกว่าตัวครับนี่ครับ ใช้อาหารปั้นให้ยาวๆนะครับ แล้วก็ ยัดลงไป แบบนี้นะครับ อันนี้มีลูกนกหลายสายพันธุ์ มีสายเทพนมสองคอก แล้วก็มีสายสามกุ๊ก มีสายคู่อ่าง ตอนนี้นกเพิ่งจะเริ่มผลิตเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ตอนนี้นกใหญ่ไม่มีนะครับ ทำไม่ทัน มีแต่ลูกนกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนกอะไรก็ใจเย็นๆนะครับ นกมันโตไม่ทันครับ ก็ อาศัยเลี้ยงลูกนกเรื่อยไป ตอนนี้ในฟาร์มเรามีนกน้อยครับ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ นกใหญ่ไม่มีครับ มีแต่ลูกนก ตอนนี้สิบกว่าตัวนะครับ มีหลายสายพันธุ์ ตอนนี้สายพันธุ์ของเรามีแต่สายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ ส่วนสายพันธุ์เก่าเราก็โละทิ้งหมดแล้วครับ เพราะว่าเราจะต้องเพาะนกให้มันตามสมัย พวกสายคูอ่าง สายคูเบิล สายเทพนมอะไรทำนองนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่ลูกค้าต้องการ สายอ่างยาวๆ สายสามกุ๊กอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการป้อนลูกนกก็แบบนี้ครับ บางคนจะป้อนไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ ยัดไปคำใหญ่ๆได้ครับ ปั้นให้ เหนียวหมาดๆเหนียวๆอะไรเงี้ย พอที่จะยัด ปากเขาได้ ส่วนน้ำก็ใช้สลิงแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใช้สลิงแบบนี้ แล้วก็ยัดไปตัวหนึ่งก็ ให้ไปค่อนๆสลิงนะครับ แบบนี้นกจะ กินแล้วจะย่อยดี ถ้าวันหนึ่งป้อนได้สามเวลาดีครับ แต่ถ้าไม่มีเวลา ก็ป้อนแค่เช้าเย็นก็พอครับ นกพวกนี้กินเก่งจะกินทั้งวันพวกลูกสายป้อนนะครับ ป้อนไว้บางตัวก็เชื่อง บางตัวก็เปรียว ก็แล้วแต่นิสัยของนกนะครับ บางตัวน่ะโตมาแค่เดินผ่านก็คูแล้ว บางตัวเนี้ยเปรียว จะไม่เชื่อง แต่เขาก็จะไปเชื่องเอาตอนอายุเยอะๆนะครับ พวกสายป้อน แต่ถ้าเป็นนกสายต่อก็พยายามอย่าทำให้เชื่อง ป้อนได้แต่อย่าให้เขาเล่นคนหรือติดคนครับ เนี่ยครับกินทั้งวันเลย ไซส์นี้ก็ป้อนอีกสัก อาทิตย์หนึ่งก็กินข้าวได้แล้วครับ แต่บางตัวถึงจะกินข้าวได้เราก็ต้องป้อนไปอีกครับ เพราะว่าเพื่อที่จะให้เขา เชื่องคนหรือติดมือเท่านั้นเอง บางตัวนี่ป้อนจนขันเลย ครับ มีไส้บ้างนิดหน่อยเงี้ยก็ขันเลยครับ บางตัวขันแล้ว ก็ยังติดยังต้องป้อนอยู่ก็มีครับ แต่เขากินเองได้ แต่เขาอยากจะกิน ที่เราเคยป้อนเขา ตอนเล็กๆอ่ะ นี่ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ